รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย KIDZIO
นานานามาสนุกกัน นานานามาเป็นเพื่อนกัน ช่วงเวลาของเรา ช่วยกันมา have fun มีความสุขกันกับ Kiddy Time Dance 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 จากซ้ายไปขวา Sing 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 ลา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  ยิ้มยิ้มยิ้มกันทุกเวลากับ Kiddy Kiddy Time นานานามาสนุกกัน นานานามาเป็นเพื่อนกัน ช่วงเวลาของเรา ช่วยกันมา have fun มีความสุขกันกับ Kiddy Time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  Kiddy Kiddy Time นานานามาสนุกกัน นานานามาเป็นเพื่อนกัน ช่วงเวลาของเรา ชวนกันมา have fun มีความสุขกันกับ Kiddy Time
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kiddy Time ครับซึ่งวันนี้นะครับดำเนินรายการโดยผมมงกุฎสิริหรือว่าแชมป์นะครับปกติรายการของเราเนี่ยจะมีพิธีกรตัวน้อยพาไปทำอาหารอร่อยๆพาไปดูการเดินแบบครับแล้วก็รวมไปถึงไปดูกิจกรรมต่างๆที่ทางผู้ผลิตรายการนะครับเราไปจัดงานมาด้วยแต่ว่าวันนี้นะครับแชมป์ จะพาคุณผู้ชมไปเจอกับตัวอย่างเยาวชนดีเด่นครับซึ่งเขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับคุณแม่ด้วยครับจะมาบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตเขาว่าทำอะไรมาบ้างถ้าแชมป์เล่าเองเนี่ย อาจจะฟังได้ไม่ละเอียดครับต้องมาฟังจากปากของคุณแม่และก็คุณลูกคู่นี้ดีกว่านะครับตอนนี้เธออยู่ในรายการแล้วนะครับกับคุณแม่ยุพาชื่นบุปผาหรือว่าแม่ก้อยนะครับแล้วก็เด็กหญิงกวินทิพย์ชื่นบุปผาหรือว่าน้องแก้มใสพ่วงมาด้วยกับเจ้าของแบรนด์ตัวน้อยนะครับจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Review Kids นั่นเองนะครับน้องรีวิวครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ คนนี้ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเกค่ะ
น้องรีวิวนะครับแล้วก็น้องอะไรครับ
น้องแก้มค่ะ
น้องแก้มใสนะครับแล้วก็
แม่ก้อยค่ะ
แม่ก้อยนะครับวันนี้เอาแบบสบายๆก่อนแล้วกันนะครับเห็นว่าน้องมีความสามารถหลายด้านด้วยกันทำอะไรได้บ้างลูกนี้แก้มใสเล่าให้พี่ฟังหน่อยหนูทำอะไรได้บ้างลูก
ค่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลง แล้วก็อะไรครับ
เดินแบบแค่นี้แหละ
เดินแบบแล้วก็มีเพิ่มใช่ไหมคุณแม่
เล่นกีฬาค่ะ
เล่นกีฬาครับ
เป็นเทควันโดค่ะ
เทควันโดนะครับ
ไม่ทาง
แล้วก็ดนตรี มีเมโลเดียนค่ะ
ครับ
มี คีย์บอร์ด
ครับ
ที่เรียนอยู่แล้ว แล้วก็กำลังหัดก็จะเป็นอะคูเลเล่กับกีตาร์
พอโฮเลเล่ได้สองคอร์ด
ในสองคอร์ด
โอ้แล้วฝั่งของเต้นน่ะลูกเต้นหนูชอบเต้นเพลงของใครเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้เต้นเพลงใครคะ
เพลงเกาหลีป่ะเพลงเกาหลีป่ะ
BNK
BNK เพลงอะไรนะคะ
BNK แล้วก็
โดยอีดง
โดยดง
โดดีดงโอ้ยกำลังคิดเลยนะเด็ก
แล้วก็คุกกี้เสียงชาย
แล้วก็คุกกี้เสียงทายโอเค
แล้วถ้าเป็นฝั่งร้องเพลงอ่ะลูกหนูชอบร้องเพลงไทยเพลงสากลหรือว่าเพลงแนวไหน
ตอนนี้ร้องเพลงอะไรคะ
3D
เพลง 3D อ๋อเพลงประจำแบรนด์ค่ะ มันจะมีเพลงประจำแบรนด์อยู่
อ๋อ ของแบรนด์ Review Kids
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ขายของเก่งนะเนี่ยร้องเพลงประจำแบรนด์ด้วยทั้งสองคนก็มีไปทำกิจกรรมและได้รางวัลมาด้วยกันด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> อ่ะค่ะ
มีรางวัลอะไรบ้างครับแม่
หนูได้ถ้วยรางวัลเต็มบ้านเลย
เมื่อปีที่แล้ว เนี่ยค่ะก็จะเป็นรางวัลเยาวชนดีเด่นของดุษฎีปริญญานะคะกับ สยามคเนศวรเยาวชนดีเด่นเหมือนกันค่ะส่วนปีนี้ล่าสุดก็จะเป็นรายการ พันท้ายนรสิงห์ค่ะรายการเยาวชนสร้างชื่อเสียงระดับประเทศที่เขาได้ส่วนของแม่ก็จะเป็นแม่ดีเด่น
ได้มาคู่กัน
ค่ะ
ของรางวัลพันท้ายนรสิงห์ของคุณลูกก็จะเป็นเยาวชนผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้องแก้มใสอายุ6 ขวบเนาะเมื่อกี้ที่บอกกัน
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นทำกิจกรรมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
4 ขวบค่ะ
โอ้ก็2 ปีมาแล้วนะครับ
ประมาณอนุบาลหนึ่งใช่
เริ่มต้นจากทำอะไรครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นสมัครไปตามเพจเนี่ยค่ะถ่ายแบบ ค่ะก็จะเป็นในธีมของชุดเจ้าหญิง เด็กๆใสๆใช่
เริ่มต้นจากเจ้าหญิงก่อน แล้วหลังจากนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็คือทำหลายๆอย่างเลยทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเดินแบบแต่ว่าจะหนักไปทาง
ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเดินแบบแล้วก็จะมีกิจกรรมช่วงก่อนเดินแบบก็จะเป็นพวกเต้นบ้างแสดงความสามารถพิเศษอะค่ะ
ถามหนูดีกว่าถ้าหนูเต้นร้องแล้วก็เดินแบบเล่นกีฬาหนูชอบอะไรมากที่สุดลูก
ชอบอะไรคะ
เดินแบบ
ชอบเดินแบบค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะ
บอกคุณผู้ชมหน่อยเพราะอะไรลูก
ได้อะไรลูกได้อะไร
ได้ใส่ชุดสวย
ได้ใส่ชุดสวย
อันนี้ถูกอันนี้ถูกใส่ชุดสวยใช่ไหมครับอันนางแบบเวลาโพสยังไงลูก
ไหนลองยืนสิโพสท่าสิ
ไหนหนูโพสให้พี่ดูหน่อย1 2 3หันไปด้านหันด้านนู้นลูก1 2 3หมุนตัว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 โพสอีกทีนึง
ที่อาบน้ำมาไหม อันขอตัวขอนึง
โอ้โห สุดยอดมากครับแล้วถ้าคนอื่นทางบ้านน่ะอยากจะมาเดินแบบมาเต้นมาร้องเพลงหรือเล่นกีฬาแบบหนูว่ามันยากไหมถ้าเพื่อนๆอยากมาทำเหมือนเราเขาทำได้ไหมลูก
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้เนาะ
ทำได้
ถ้าเราชอบใช่ไหมลูก เนาะอ่ะพูดถึงความสุขแม่แม่เลี้ยงลูกมา เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วย ยากไหมครับ
ก็พอสมควรค่ะเพราะว่า
แม่แป๊บนึงนะรีวิวถอดรองเท้าไหม
ก็ต้องแบ่งเวลาให้เขาอะค่ะว่าช่วงนี้เรียนช่วงนี้ทำกิจกรรม แต่ส่วนใหญ่กิจกรรมเนี่ยก็จะเน้นเป็นวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์
โอ้ย รีวิวอยากถอดรองเท้า
เพราะวันธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยให้เขาทำเพราะว่าจะให้เขาเน้นเรียนอย่างเดียวค่ะ
แล้วถ้าสมมุติคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะครับ
ง่าย
อยากให้ลูกทำกิจกรรมอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือสานต่อความฝันพ่อแม่ด้วยเนาะกับสองคือลูกก็ชอบด้วย
ใช่ ค่ะ
จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านยังไงครับ
ก็จะติดตามได้ตามเพจอะค่ะอย่างเพจของน้องตอนนี้น้องก็จะมีเพจของเขาเองชื่อแก้มใสกวินทิพย์นะคะแล้วเขาก็จะมีช่อง YouTube ของเขาเองจะเป็นแก้มใส Family
แก้มใส่กวินทีม
หรือจะติดต่อตามเพจของรีวิวคิดก็ได้หรือจะเพจอื่นๆที่เขามีจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเด็กๆให้ไม่มีเวลาว่างในการคือเหมือนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อะค่ะ
รีวิวลงไหม
ก็ไม่ยากเกินความสามารถพ่อกับแม่แน่นอนครับแต่ว่าอันดับแรกก็คือต้องให้ ลูกชอบด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเปิดใจด้วยเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาเข้ามานี่นะ
<laughs> เป็นธรรมชาติของเด็กอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าวันนี้นอกจากผลงานที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ
รีวิว มานี่
ค่ะ
น้องทำมาหลายอย่างมาก และแชมป์แอบไปเห็นมาจากประวัตินี่เลยล่าสุดไปถ่าย VTR โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัด
ไปเล่นในนู้นอีกไหม ไปแอร์ในเย็นไปแอร์เย็นๆกัน
นครราชสีมา
ค่ะ
โอ้ยากไหมครับแม่ตอนน้องไป
ก็พอสมควรคือสำหรับเด็กอะค่ะเวลาที่เราบังคับให้เขาอยู่ในกฎเกณฑ์มันก็อาจจะยากนิดนึงก็อาจจะมีแบบ งอแงบ้างหรืออะไรบ้างแต่มันก็เป็นการฝึกความอดทนให้เขาไปในตัว
ได้รางวัลขวัญใจชาวโคราชมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนโคราชด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ภูมิใจแย่เลย
มันอึดอัดอ่ะลูก
<laughs> แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับทางฝั่งของรีวิวคิสเนี่ยมากระซิบบอกแชมป์ว่าหลังจากนี้น้องจะมีผลงาน
เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำ เดี๋ยวค่อยไปนอนนะ พี่
เพลง
เขาหอมมา
ซึ่ง ได้รับแรงบันดาลใจจากทางครอบครัวด้วยแล้วก็จากของแบรนด์รีวิวคิสด้วย
หนี
น่าจะมีโอกาสได้ฟังเพลงน้องเมื่อไหร่ครับแม่
ก่อน แม่หนีก่อน
ก็น่าจะเป็นช่วงหลังสภาวะแบบนี้อะนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังคุณครูเขากำลังแต่งเพลงให้น้องอยู่ค่ะช่วงนี้ก็ฝึกร้อง
ครับ
cover เพลงของที่เขามีกันอยู่ อย่างตอนนี้ก็ cover ไปทั้งหมดก็9เพลงที่เขามีอยู่ในช่อง YouTube ของเขา
ก็ย้ำอีกครั้งนึงดีกว่าครับติดตามผลงานน้องทาง YouTube
แม่พิงอ่ะ
ช่องอะไรครับแม่บอกเลย
แก้มใส Family ค่ะ แล้วก็
เราจะมีขึ้นไปด้านล่างนะครับ
จะตีเป็ด
ใช่ค่ะแล้วก็จะเพจของเขาก็คือแก้มใสกวินทิพย์ค่ะ
แล้วก็ 2ช่องทาง
ใช่ค่ะ
Facebook แล้วก็ฝั่งของ YouTube นะครับแต่ถ้าอยากจะไปรู้กิจกรรมเด็กๆแล้วก็รวมถึงกิจกรรมเกี่ยวกับน้องแก้มใสด้วยก็สามารถเข้าไปในช่องทาง
ใช่
Facebook ของ Review Kids ได้ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้เราคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะแชมป์นะครับแล้วก็คุณแม่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในทุกวันเสาร์บ่าย
ค่ะ
มาแล้ว
2:50 เป็นต้นไปนะครับทางททบ 5 นะครับกับรายการที่มีชื่อว่า
โอ้ พี่เขาหอมอ่ะ
Kiddy Times ครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ